บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิวัสศอลาตุวัสสลามอะลานบีบะดะฮ์ วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน อัมมาบะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ ก่อนอื่นแล้ว เราก็ต้องชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา กล่าวสรรเสริญต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้อภิบาลแห่งสากลโลก นะครับที่อัลลอฮ์ทรงให้ ความโปรดปรานให้เราได้มาเรียนรู้ในความรู้ศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับเรามาพบกันนะครับใน อี พี ใหม่นะครับในซีรีส์ชุดใหม่ ของเรานะครับเป็นซีรีส์ที่จะมาอธิบายหนังสือคุณลักษณะของหัวใจ ซึ่ง หนังสือคุณลักษณะของหัวใจเล่มนี้ เป็นผลงานประพันธ์นะของเชคอับดุลรอซากบินอับดุลมุฮซินอัลบะดัรฮะฟิซะฮุลลอฮ์ นะครับ ซึ่ง ผลงานเล่มนี้ นะเป็นผลงานที่ผมได้คัด จากบท ที่สองของหนังสืออัลฮะดีษอิสลาฮิลกุลูบ นะเป็นหนังสือผลงานประพันธ์ของเชคอับดุลรอซาก บินอับดุลมุฮซินอัลบะดัรฮะฟิซะฮุลลอฮ์ ซึ่งผมก็ได้ตั้งเป็นชื่อหนังสือว่าคุณลักษณะของหัวใจ อินชาอัลลอฮ์นะครับในเล่มนี้นะครับ นะก็จะมีการตีพิมพ์จำหน่ายนะครับ พี่น้องก็สามารถติดตามได้ทางเพจนะครับ อินชาอัลลอฮ์นะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ นะก่อนที่เราจะมาพูดถึงในเรื่องของคุณลักษณะของหัวใจ นะอัลซอฟิลกุลูบ นะ หัวใจที่มีคุณลักษณะต่างๆเหล่านี้ จำเป็นสำหรับเขาที่จะต้องปรับปรุง ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาในตรงนี้ เราควรที่จะ รู้ถึงรากฐานของหัวใจ อะไรคือรากฐานของหัวใจ หัวใจคือรากฐาน นะเพราะอะไรหัวใจคือรากฐาน รากฐาน คือในตรงนี้จากหนังสือก็คือหัวใจคือรากฐานในชีวิตของบ่าวคนหนึ่ง จำเป็นสำหรับตัวของเขา จะต้องทำให้หัวใจผ่อง สะอาด หัวใจสะอาดผ่องใส เพราะอะไรล่ะหัวใจของคนคนหนึ่ง จะต้องมีความสะอาดผ่องใส ความสะอาดผ่องใสในตรงนี้คือปราศจาก ชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อไรบ่าวคนหนึ่งเขาได้ปราศจากในเรื่องของการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว แน่นอนนะครับหัวใจของเขาก็จะมีความสะอาดผ่องใสอย่างแน่นอน ดังหะดีษที่บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมในซอฮีฮ์ของท่าน จะรายงานของท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อินนัลลอฮะลายันซุรุอิลาญะซาดิกุม วะลาอิลาซุวาริกุมวะลากินยันซุรุอิลากุลูบิกุมวะอะมาลิกุม ความว่าแท้จริงอัลลอฮ์ไม่ทรงมองที่เรือนร่าง และไม่ทรงมองที่รูปโฉมของท่าน แต่ถ้าว่าพระองค์ทรงมองที่หัวใจและการงานทั้งหลายของพวกท่าน ซึ่งจากตรงนี้เองนะครับ การงาน และก็หัวใจนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมาก อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ดูว่าหน้าตาของท่านหน้ารูปร่างของท่านจะพิกลหรือว่าพิการครบสามสิบสองไหม หรือแม้กระทั่งหน้าตาของท่าน น่าจะมีความสวยงามแค่ไหน ก็แล้วแต่ พระองค์จะไม่ทรงมองที่ตรงนั้น แต่ถ้าว่าพระองค์จะทรงมองที่หัวใจและก็การงานทั้งหลายของพวกท่าน ดังนั้นแล้วการงานและก็หัวใจนี่ถือว่าเป็นรากฐาน และท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังที่ปรากฏไว้ในหะดีษ ท่านรอซูล นะได้ชี้ด้วย นิ้วของท่าน ที่หน้าอกของท่านเอง จากนั้นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวว่าอัตตักวะฮาฮุนะ วะชะเราะฮ์บิยะดีฮิอิลัลกัลบิ ความว่าท่านแท้จริงแล้ว นะความยำเกรงความตักวานะ อยู่ตรงนี้ แล้วท่านก็ชี้ไปที่หัวใจ ฉะนั้นแล้ว จึงกล่าวได้ว่า หัวใจจึงเป็นรากฐานของทุกสิ่ง ดังนั้นแล้วหัวใจถ้าหากว่าหัวใจของเขาสะอาด ผ่องใส แน่นอนหัวใจการงานทั้งหลายของเขา นะอวัยวะทั้งหลายของเขาก็จะมี นะ ความเขาเรียกว่าสุขภาพที่ดีอย่างแน่นอน แต่ว่าหัวใจของเขาป่วย มีโรค นะครับ ซึ่ง ร่างกายของเขา ก็จะทำให้เกิดความอ่อนแออย่างแน่นอน ดังนั้นแล้วนะหัวใจถือว่าเป็นรากฐานของทุกสิ่ง ดังนั้นเมื่อหัวใจดำรงมั่นอยู่บนความตักวาความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงแล้ว และมีความสัตย์จริงแล้ว อวัยวะทั้งหลาย จะ ดำรงมั่นด้วยการปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และจะปรารถนาความพึงพอใจจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แน่นอนนะครับอัลลอฮ์ได้สั่งใช้อะไรเราก็จะปฏิบัติ อัลลอฮ์ได้สั่งห้ามอะไรเราก็จะละทิ้งในสิ่งนั้น นี่คือหัวใจของบ่าวคนหนึ่งเมื่อมีความผ่องใส ใสสะอาดใสสะอาดบริสุทธิ์ ปราศจากชิริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ การที่บ่าวของคนหนึ่ง จำเป็นที่จะต้องทำให้หัวใจของเขา มีความผ่องใส ใสสะอาด นะครับ เพราะว่าสิ่งนี้ถือว่าเป็นรากฐานนะครับหัวใจถือว่าเป็นรากฐานของศาสนาหัวใจถือว่าเป็นรากฐาน ของ อะไรของอวัยวะร่างกาย แน่นอนนะครับ พี่น้องที่รักผู้ศรัทธาทั้งหลาย ถ้าเรามาพิจารณาตัวของเรา สมมุติว่า หัวใจนะสมมุติว่าอะไรนะ สมมุติว่า อวัยวะอื่น นะได้เจ็บป่วย แน่นอนนะเราก็ยังสามารถที่จะ ทำอย่างอื่นได้ แต่ถ้าหากว่า หัวใจ ของคนคนหนึ่ง เมื่อหัวใจหยุดเต้น แน่นอนนะมนุษย์ก็จะตาย เมื่อหัวใจหยุดเต้น แน่นอนนะในทางการแพทย์มนุษย์ก็จะ ตายอย่างแน่นอน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อหัวใจหยุดเต้น ระบบการสั่งการของร่างกาย ร่างกายก็จะ เขาเรียกว่า จะไม่มีการเคลื่อนไหว นะครับ ดังนั้นแล้วจะบอกว่าใน หัวใจในตรงนี้ที่เราจะพูดถึง ก็คือหัวใจที่เป็นนามธรรม หัวใจที่เป็นนามธรรมนะครับที่เราจำเป็นจะต้องทำให้หัวใจ ของเรามีความบริสุทธิ์ ปราศจากโรคต่างๆที่เราจะกล่าว ใน หนังสือเล่มนี้ซึ่งมีอยู่ทั้งหมดสิบหกประการ อินชาอัลลอฮฺตะอาลานะครับเราจะได้ มาทำความเข้าใจนะครับ เจาะลึกนะครับในคุณลักษณะต่างๆของหัวใจ ที่บ่าวคนหนึ่งจำเป็นจะต้องปรับปรุงสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าหากว่าใครคนใดคนหนึ่ง นะมีสภาพของหัวใจสิบหกโรค สิบหกประการสิบหกคุณลักษณะในตรงนี้ จำเป็นเลยที่สำหรับเขา จำเป็นที่จะต้องปรับปรุงสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ อินชาอัลลอฮฺตะอาลานะครับสำหรับวันนี้นะครับนะเราก็ได้รู้ถึงหัวใจ นะรากฐานของหัวใจนะครับเป็นเช่นไรอย่างไรนะครับอินชาอัลลอฮฺตะอาลานะครับใน อี พี ต่อไปนะครับเราก็จะพบกันนะครับในเรื่องราวคุณลักษณะของหัวใจนะครับ จากหะดีษนุมานบินบาชีรนะครับที่เรา หะดีษของท่าน อันนาวาสบินซัมอะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับ ที่เราจะได้มา รู้นะครับพูดถึงเกี่ยวกับ คุณลักษณะของหัวใจ นะครับอินชาอัลลอฮฺตะอาลานะครับก็วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์